ผลการชกให้เราฟังหน่อยครับ
อันดับแรกต้องขอโทษทุกคนเลยครับผมที่ ไม่ครบ3ยกนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าน็อกหรือว่าอะไรมันไม่มีผลการตัดสินนะครับผม
อืม
ขอโทษจริงๆครับที่ไปเตะโดนกระจับฝ่ายตรงข้ามครับผมไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้เล็งกระจับเลยผมพยายามจะเตะขวาไปธรรมดาแต่ว่าจังหวะเขาถอยแล้วก็กระโดดแล้วก็ยกขาขึ้นพอดีครับผม
อืม อืม อืม
แล้วจังหวะเขายกขามันขาผมมันลอดไปข้างล่างแล้วก็โดนกระจับครับผม
อืม ก็เข้าเป้า
ก็ ไม่ลุกเขาไม่ลุกครับเขาเจ็บครับก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับผมที่
อืม
ไม่ครบ9นาทีนะครับ
จังหวะที่ออกไปเป็นไงครับเรารู้เลยไหมมันโดนแน่
ผมรู้ว่าโดนกระจับครับผมรู้ว่าโดนกระจับแต่ไม่ได้ตั้งใจไปเตะกระจับหรอกครับมันไม่มีใครอยากไปเตะกระจับคู่ชกหรอกนะครับ
อืม อ่าจริงจริงเพราะคุณจะชนะอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็2ยกที่ผ่านมาก็ แฟนมวยน่าจะดูออกทุกคนนะครับผมถึงดูมวยไม่เป็นก็น่าจะดูออกนะว่า
อืม อืม
ผลเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามันพลาดกันได้ครับผมเข้าใจครับแล้วก็
อืม
รู้ว่ากล่องดวงใจมัน ของผู้ชายมันเจ็บจริงครับ
อืมก็เข้าใจเขาเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
แต่คราวนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าดอกที่คุณออกไปอ่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันสักกี่เปอร์เซ็นต์มันเต็มร้อยเลยไหม
ออกผมออกแรงครับแรงแรงจริงแรง
อืม
แรง
คิดไหมครับว่าเขาจะลุกมาได้ไม่ได้
ไม่สำหรับผมนะผมคิดว่าจะลุกแล้วเพราะมันเหลือแค่ 2นาทีเองมันเหลือ2นาทีสุดท้ายนะผม
อืม
ถึงเขาจะ2ยกที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชนะแต่ก็ยังเหลือ2นาทีที่เขาจะสามารถน็อกผมได้หรือว่าทำอะไรสักอย่างให้แบบว่า คะแนนกลับมา ชนะอะไรแบบนี้มันก็มีครับแต่ว่าเขารู้ไม่ไหวครับ
อืม
แต่ผมว่า แฟนมวยน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่า ทำไมครับก็นั่นแหละครับผม
งั้นผมขอถามย้อนกลับไปนะในเกมการแข่งขัน จังหวะที่คุณได้นับเป็นไงครับ
หมัดนั้นออกแรงครับผมแรงมากครับผม ทะลุกาดโดนกาดก่อนแล้วก็เข้าไปโดนหน้านะผมก็
อืม
เต็มๆอ่ะมันเร็วครับผมจังหวะนั้นผมต่อยเร็วแล้วก็แรงมากผมก็
อืม อืม
ล้มเลยครับก็ได้นับไปครับผมก็ เอาตั้งใจออกไปครับผม
อืม
เข้าไป
ถ้าพูดถึงนะถ้าตัดเอากรณีที่คุณเตะกระจับเขาออกไปเนี่ยคุณคิดว่าskill คิกบ็อกซิ่งคุณเป็นไงบ้าง
ไงแฟนๆคิดว่ายังไงครับน่าจะผมว่าน่าจะได้อยู่นะไฟแรกก็
อืม อืม
ชกกับอันดับ2ของ ranking นะครับ
อืมอืม
เอเลียสเอนาชีที่แบบว่าไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับผมก็
อืม
ถ้าไม่ติดถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะถ้าผมไม่โดนน็อกนะครับอีก2นาทีที่แบบว่าเหลือนะครับผมก็น่าจะชนะแล้วก็ติดอันดับ2ของคิกบ็อกซิ่งแล้ว
อืม อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแต่
อืม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ไม่ได้รับชัยชนะนะไม่มีผลการตัดสินนะครับก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ได้จริงๆครับผมแล้วก็
อืม อืม
ต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆนะผมยังเสียใจแล้วผมแล้วก็รู้สึกผิดมากๆครับผมที่ มันไปโดนตรงนั้นครับผมไม่ได้อยากให้มันโดนเลยครับผมเพราะว่าสองยกผมก็เสียดายนะผมรู้สึกว่าสองยกที่ผ่านมาผมทำได้ดีมากครับแล้วก็
อืมอืม
เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวผมเลือกแล้วจังหวะตั้งแต่ยกสองอ่ะ
อืม
ผมเลือกออกแล้วเลือกออกอาวุธแล้วทุกคนเห็นได้เลยว่าผมแบบถอยมาเต้นดึง
อืม
มีลูกโชว์มีอะไรสเต็ปก็มานะผมไม่ทื่อนะทำเป็นเล่นต่อยคิกบ็อกซิ่ง
อืม
ก็ น่าจะได้อยู่นะครับผมว่าน่าจะได้อยู่ครับ
เออนาบิลครับเอาจริงนะฮะ จบอย่างนี้เนี่ยคนดูอย่างพวกเรานี่ ผมว่าคาใจอะนะ
คาใจ
เออผมไม่รู้เอ็นฮาชิเขาคาใจไปนะ
คาน่าจะคาแหละ
แล้วต่างครับคุณแล้วคุณล่ะ
ผมก็คาเหมือนกันนะผมมันยังไม่มีกรรมการไม่ชูมืออ่ะมันต้องมีชูมือครับผมแล้วก็
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสแก้มือนะครับผม ฝ่ายสองผมจะหลีกเลี่ยงกระจับอย่าง 100% เลยผมจะพยายามไม่เตะกระจับ ผมก็ไม่เคยอยากจะเตะกระจับใครหรอกแต่ว่ามันพลาดจริงๆครับผมขอโทษด้วยครับขอโทษจริงๆขอโทษเอเลียสด้วยนะครับ
อืม
อ่า
เจ้ากันนะเมื่อวานพี่เอาหัวโขกผม
อ่า
วันนี้ผมเตะกระจับพี่นะครับผมพูดเล่นนะผมไม่ได้ตั้งใจเตะนะครับ
อืม
มันพลาดไปโดนครับผม
อืม
นา นาบิลโดนอาวุธอะไรของอีเลียสบ้างไหม
มีเตะขาผม calf kick เตะช่วงเส้นเอ็นตรงนักแข่งครับ
อืม
เขาจะรอผมดูออกตั้งแต่ยกแรกแล้วเขารอผมออกหมัดแล้วก็เขาจะจังหวะผมออกหมัดเขาจะเตะพร้อมกันเลย เพราะว่า ถ้ารอผมออกหมัดไปก่อนเนี่ยผมจะดึงหลบทันแต่ผมดูออกแล้วผมก็จังหวะผมออกหมัด แล้วผมจะไม่บอกเทคนิควิธีการป้องกันนะครับเขานั่นแหละเขาจะรอจังหวะ
อืม
ที่เขารอคือรอผมออกอาวุธพอก้าวออกอาวุธปุ๊บเขาจะสับขาผม
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามทำแล้วก็ พยายามตัดลำตัวฮุกซ้ายตัดลำตัวแต่ผมเก่งรับทันตลอดแล้วก็บังได้ตลอดแต่บางลูกเขาต่อยโดนนะแต่ว่าผมก็เก่งรับทันตลอดครับผม
อื ม